โอ้ สมพอจังถืกเลขดุดอก เพิ่นได้เลขเนาะ ฮู้จักแล้วเดี๋ยวนี้นะ ฮู้จัก ฮู้จักเดี๋ยวนี้นะ ฮู้จักแล้ว แล้วป่านนี้นะ
ฮู้จักแล้วบอก บอก
เกิดมาชาติเลิกก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
มาไขน้ำมาลูกหลานแน่ ไขน้ำมาลูกแน่ กินน้ำ
อีปู่บ่นี่นะ ปู่ โอ้ เพิ่นมานำ เพิ่นย้านเครื่องบินละมาก่อน
มาก่อน มาก่อน
อ้าว กินน้ำเด้อ บัดนี้เด้อ เออ เกิดมาชาตินี้ก็ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เพิ่นว่า
ต้อนรับขับสู่แล้วลูกหลาน
เออ
แม่บินก็มา แม่ย่าก็มาบ่
แม่บินนี่มา มันย้าน
โอ้
ย้านเผลอ มากับสาวสียา มากับสาวสียา ฟัง
โอ้ มาสาวสียาบ่ แม่สียามา
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเฮ็ดมีติ้ง
เออ
โอ้ สา
โอ้ สาธุเด้อปู่เด้อ
มันจะบอก
ล้างจริงๆ นะปู่เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆ
จัก โอ้ จักเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าพ่อดอก
เออ บัดนี้นะนับถือ นับถือแล้ว มีฮู้จักว่าพกไปอยู่หั่น
ฮู้จักแล้วบ้านนี้
บ้านนี้เราฮู้จักแล้ว
เอา
เออ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มาเบิ่งเรื่องเบิ่งหลาน ยังเอาเมือนำ ยังเอาเมือนำ
เมืออยู่เฮือนหลังเดียว เมืออยู่หออยู่โฮงหม่องเดียวหั่นละ เฮออยู่นำโพนำเมะหั่น นำโพนำเมะสีหญ้าหั่นละ เด้อ
พ่อแม่บ่ลา
จ้า
เอา
เออ เอา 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 เอา
พ่อนำแม่หั่นละ เมือย้อนพี่นำน้อง มีเฮอ
บ้านโมงพุ่นล่ะ
มีเฮออยู่ไกล มีเฮอไกลเอ้ยไกลน้อง เฮอสำบาย บัดนี้ก็
มันอยู่ไกล เชิญ เอาเมืออยู่บ้าน เอาเมืออยู่บ้านเฮาพุ่นละ มัน
เชิญโพนะออกจะหลังอันนี้เสทางทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าเข้านำเมย บัดนี้นะเฮอโพนะออกจะหลังเขาเส บัดนี้นะ นะเมืออยู่ท่าแต่บ้านโมงบอก
โอ้ ยังกะขึ้น ยังกะขึ้นรถตู้นำ จักทาง แสดงว่ามานำรถตู้บ่ บ่
มานำรถตู้
มานำรถตู้บ่โซนี่น่ะ
มานำ
โอ้
นี่นะมาตู้บ่ โอ้ มันไอ้แสน
โอ้ จะพอที่ จะพอบ่จังว่างอันมองหนึ่งน่ะ มองเพิ่นนั่ง
ไอ้แสนมา ไอ้แสน
โอ้ ไอ้แสนก็มานำ
เอา สาธุ
สาธุ เอา เสิร์นออเส เสิร์นออเสปู่เอ้ย เออ เอา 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 เฮ้ย ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อปู่เด้อ บัดเมือยังกะโซ่มือนำดอก ไปเฮ้อขึ้นดอกเครื่องบินนะ
เอาแผ่น้อยมาเซ็ตเท่านี้นะ
โอ้ เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า
จังถืกเลขดุดอก เพิ่นได้เลขเนาะ ฮู้จักแล้วเดี๋ยวนี้นะ ฮู้จัก ฮู้จักเดี๋ยวนี้นะ ฮู้จักแล้ว บอกเฮอแล้วบาดนี้นะ
ไปเต็มขันห้าไปนะ
บอกเฮอถูกก็เลยฮู้จัก กับปึกมัน
เกิดมาชาติเลยได้เป็นพยาบาลเนาะ โอ้
มาไขน้ำ
ลูกหลาน
แน่ ไขน้ำ
มาขอขมาเพิ่น
ฮอดมื้อก็ดี กินน้ำสิ
กินน้ำเสียพวก
กินน้ำเสีย ปู่เฒ่า เพิ่นย้านเครื่องบิน
มาก่อน มานำเฮา
เพิ่นว่ามีขึ้นเครื่องบินนำเขาโพดน่ะ ย้าน
กินน้ำเสียพอแล้วกินน้ำเลย ลูกหลานก็ต้อนรับ
โพอีแม่
กินน้ำเสียก่อน ต้อนรับขับสู่แล้วลูกหลานก็ดี
แม่บินก็มา แม่ย่าก็มาบ่
แม่บินน่ะมีมา
มันย้าน
โอ้
โอ้ มาเท่ายายสียา
โอ้ มาเท่าสียาบ่
เออ ก็พวกเพิ่นน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาเทนมีปีนชาตินี้ก็ดี
อยากไปหาไก่ พวกมันจะไปซื้อเลยอยู่นะ
โอ้
โอ้ สาธุ
ว่าแต่บอก
นางจริงๆ แล้วกูเป็นผู้ใหญ่บ้านสูง
โอ้ ฮู้จักแล้ว โอ้ ฮู้จักแล้ว
เออ บัดนี้นะนับถือ นับถือแล้ว มีฮู้จักว่าโพะไปอยู่หั่น
มันไปอยู่
บัดนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า เออ เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปหั่นละโพะเอ้ย
เอาลูกสาวกูมือ
โอ้ เอามืออยู่นำบ่
แล้วก็เมืออยู่เฮือนหลังเดียว เมืออยู่หออยู่โฮงหม่องเดียวหั่นละ เฮออยู่นำโพะนำเมะหั่น นำโพะ โพะนำเมะสีหญ้าหั่นละ เด้อ
พ่อแม่บ่ลา
จ้า
เอา
โอ้ อย่าไห้โพะ อย่าไห้
เมืออยู่นำพ่อนำแม่หั่นละ เมืออยู่นำพี่นำน้อง มีเฮอ
บ้านโมงพุ่นละ
มีเฮออยู่ไกล มีเฮอไกลเอ้ยไกล
สำบายอยู่ เดี๋ยว
สำบาย บัดนี้ก็
มันอยู่ไกลแล้วก็เอาเมืออยู่บ้าน เอาเมืออยู่บ้านเฮาพุ้นละ บ้านอยู่
เชิญโพะนะออกจะหลังอันนี้เสทางทั้งสี่ขันทั้งห้าเข้านำเมย บัดนี้นะเฮอโพะนะออกจะหลังเขาเส บัดนี้นะ
มาอยู่แต่บ้านพุ้นละ เอาก็ดี
นะเมืออยู่ท่าแต่บ้านโมงบอก
โอ้ มันเมือนะฮ้องเมือ
โอ้ย
โอ้ย ยังจะฮ้องเมือ เออ ซั่นน่ะ มีฮู้จักทาง มันมานะ มานำเฮา
นะ ขึ้นรถตู้หรือขึ้นเครื่องบิน
แสดงว่ามานำรถตู้บ่
มานำรถตู้
บ่ย้าน โพะย้าน เมือรถตู้
มานำเฮานี่นะ
โอ้ มานำเพิ่นโสนี่นะ มานำตู้บ่ โอ้ มันไอ้แสน
ไอ้แสน
เออ ไอ้แสน
มา ไอ้แสนมา
ไอ้แสนก็มา
บ่จังว่ากัน เอาไอ้แสนมาสิเด้
ไอ้แสนมา ไอ้แสน
ไอ้แสน
เออ เอาพระละนี้กับ
เอาสาธุ
โพะกับแม่ก็สาธุ สาธุกับ
เอา สาวดีก็มาแล้วเด้อ สาวดีก็มาแล้ว
ถ้าอยู่รถตู้หั่นน่ะโพะ เอ
หลานเพอเนาะ แม่ไอ้เหลน่ะ หลานเพอคือมีไปฮับเอายามานำแน่ ว่าซะนี่ ไอ้เหลน่ะปลอมาเตอประตูน่ะ พอแล้วไอ้เหลมาแล้ว ปึ้ม ฮัลโหลเตออัน
เฮาเจ้านะ
เออ เตอร่างกายของข้อยน่ะ แล้วบ้านนี้ก็แล่นกอดไอ้เหล จักก็เมือเท่าเมือแล่นกอดไอ้เหล
อ๋อ เยอะแล่นกอดไอ้เหล อ๋อ
แล่นกอดไอ้เหล บัดนั้นก็จักเหลือแล้ว ก็มีจัก
แล้วเจ้าละเอ็ดสะเลอบัดนี้แหละ
จักแล้ว เขาให้เบิ่ง เขาจักเขาเอ็ดสะเลอแล้ว
และเอ็ดสะเลอเป็นสะเลอต่อ
เอาไปนะ ไปกอดออก ค่อยว่าสมองมันจะกอด
อันแล้วมาเฮาพีบ่บัดนี้นะ
ให้แล้วเลยค่อยละไหลออก ค่อยว่า
แม่ไปเอาน้ำมาฮับไปละ ไปเอาน้ำมาฮับพี่น้องเฮา เพิ่นว่า ปู่ย่าตาเฒ่าเฮา บึบไปเลย
เจ๊กัน
มาเลยบัดนี้ เอ้ย
แล้วก็เป็นคือคลิปเลย
ลูกพี่น้องเฮา
<laughs> อันนี้เด้ อันผู้เฮาเด้ รู้สึกสะเลอ ก่อนเฮานะ รู้สึกยังไง
แมว ไปเอาน้ำมาฮับแน่ซะนี่ ไอ้น้องเฮามา เทวดานะมานำ อันนี้แล้วมันละแล่นไปนับ อันแล่นไปนับ
อันผู้รอด อันผู้ดาพุทธ
ผู้รอด
บัดนี้ค่อยน่ะ อยู่มีอยู่แล้วค่อยหูมือ ค่อยไปกอดยายป๋อง
กอดเพื่อวะ
ค่อยกระโดด
อ๋อ แล่นกอดป้าป๋อง
ลงรถนะ พระชาติเปิดประตูแล้วกอดป้าป๋อง
เจ้าเป็นหมู่เดียวบ่
มีตะเกิ่งมานำ
อ๋อ ตะเกิ่งนี่คือเพื่อ
พ่ออันนี้
อ๋อ ตะเกิ่งนี่คือพ่อยายป๋อง เออ แล่นไปกอด
ตาจันพันธุ์ได้เสร็จเอา
ตาจันพันธุ์ พ่อไอ้แสนนะ เพิ่นเป็นอ้ายพ่อ
สรุปแล้วได้ตะเกิ่ง แล้วก็ได้ตาโพเฒ่า
โพเฒ่า แม่เฒ่า
แม่มา
แล้วก็
เบะมีมาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นย้าน
แม่บินนี่มา แม่บิน
แม่บินย้านเครื่องบินบ่
บินย้านรถ มาทำแม่ย่า
เฝ้าเหินเด้อ
แม่สีย่ามา แม่สีย่า
จะไปนำ
ยายบินนะคะ อยู่เหิน
จะไปนำพ่อโหพยานเครื่องบินไป
ไปฮอดสนามบิน
ไปฮอดสนามบินแล้วย้านแล่นมาขึ้นรถตู้
คือแล่น
เออ เอา อันนี้คือสัมภาษณ์เบื้องหลังได้ดีนะ
เราว่า ข้อยก็บัดเมื่อเด้อ ขอมาเมื่อนะ
เออ
เมื่อเราเอาแม่
บัดเมื่อเด้อ ขอมาเมื่อนะ มีจักทางมือ
ฮะ สัมภาษณ์มาเมื่อกี้เขาว่าได้อันคนมานำ บัดไปฮอดสนามบินแหละ ย้านเครื่องบินแหละ แล่นมาขึ้นรถตู้นำเขา
จองตั๋ว บอกเขาสิ ทำไมไม่มานั่งเครื่องบิน
บัดเมื่อก็โซ่เขาไปขึ้นเครื่องบิน เออ
สวัสดีครับ
ให้มา เดี๋ยวมาสู้ลูกว่าเพิ่นพาไห้ในไห้เนาะ เมื่อวานเนี่ยเพิ่นกำซับ กำซับ
มาช้าโพด
คือเดียวกับสูงมาอยู่แน่เนาะ โอ้โห ลูก ว่ายังละไปอยู่ ไอ้น้องก็โฮมเดียวแล้ว เขามากินมาทานนำกันหลายแล้ว แต่มื้ออื่นแต่ละไป เขาละไปรถตู้
เจ้าว่าคือมีพาเขานั่งเครื่องบินมานำ
เอ้า
เพิ่นย้าน เพิ่นว่าเพิ่นย้าน เพิ่นย้านเครื่องบิน โอ้ย เพิ่นละกระโดดขึ้นรถตู้มา เพิ่นว่า
เพิ่นว่า ว่าซะนี่ว่า ให้มีได้เสียค่ารถก็แม่นแล้ว ซั่นก็ไปมาซิเลยก็ได้ ไปได้เมื่อได้เพียงแต่พาลูกพาหลาน
ไปนะ นะแอด ตะเทิง
สัมภาษณ์ผู้อยู่เบื้องหลัง ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ เฮาไม่ได้อยู่ในช็อต เราต้องมาเก็บไปนี้แหละ
ดูเอาในคลิปนั่นแหละ
<laughs> เราต้องมาเก็บรายละเอียดทีหลัง ปุ๋ยบอกพลาดมาก
พลาดงาน คุณหอดโตจ้อยๆ ค่ะ
โอ้ย มีได้ผู้ถ่ายคลิปจักคน ได้อยู่คลิปเดียว
ก็ยังว่ามันหากล้องไม่เห็น ทั้งหน้าและหน้าและหลัง
ขาดเอาขัง มื้อหลังเนี่ยฟ้าวเอาน้ำหาโทรศัพท์ซะก่อนเด้อ อย่าอึกมามองหน้าเลย
อย่าดูไทยมือเด้
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างงานสวดอภิธรรม แล้วก็ของยายพันธุ์เด้อ อันนี้ก็เสียใจมาหลายแล้ว ก็ขอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคณะรถตู้ที่เดินทางลงมาจากกาฬสินธุ์ถึงกรุงเทพฯ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากไว้เป็นระลึกของผู้ที่จากไปนำ เท่านั้นยายพันธุ์นำ